สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มีโปสเตอร์หนังเก่าๆสมัยเด็กๆนะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงได้ดู แล้วก็ทุกวันนี้ยังมีบางเรื่องนะครับอัพลง YouTube บางเรื่อง บางเรื่องนี่ก็อัพลง Facebook ไว้นะครับ ยังหาดูได้อยู่นึกถึงความหลังสมัยเด็กๆนะครับ ดูหนังกลางแปลงและส่วนใหญ่ นะครับ แล้วก็แต่อันนี้มาได้ภาพมาจาก ร้านส้มตำ นะครับ อยู่ตรง รอยต่อระหว่างถนนคูบอนนะครับ ไปถึงสี่แยกที่จะข้ามไปถนนหทัย คลองสองนะครับอยู่ซ้ายมือ ก็ติดอยู่ร้านกาแฟ นะครับ ร้านค่อนข้างจะ เล็กนิดนึงนะครับ ก่อนถึงสี่แยกเนี่ยเลี้ยวอยู่ซ้ายมือ ถ้ามีโอกาสลองแวะไปเที่ยวชม แวะไปทานอาหาร ร้านกาแฟ ก็โอเคนะครับ ร้านนี้กาแฟได้ร้านเล็กๆฮะเล็กเล็กนิดเดียว แต่ว่าก็รสชาติดี ราคาอาจจะสูงหน่อย แต่ก็โอเคคุ้มค่าครับ ลองดูลองชมนะครับ มีหลายๆคลิปมีในนี้ก็จะมีทั้ง วัด ทางภาคอีสานแห่งหนึ่งที่ได้ภาพมา แล้วก็เป็นเรื่องของอาหาร การกินนะครับ ที่ผ่านมาก็พยายามเก็บรวบรวมแล้วลงมาลงอัพลง YouTube นะครับ จะได้ลบภาพในมือถือในคอม มันไม่เก็บไว้นะครับ ให้อยู่ใน YouTube ให้หมดเลย ครับ เชิญชมนะครับ
เนอะมีจุดให้เดินเยอะเลย ถ่ายรูปไหมอ่ะ พี่ถ่ายให้
เออว่าน่ากินจัง